วันนี้ก็เป็นการอัปเดตความคืบหน้านะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆที่รอการเปลี่ยนแปลงยังมีอีกหลายเรื่อง แต่อย่างไรก็ตามวันนี้มีรายงานข่าวว่ารัฐมนตรีชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์นะรัฐมนตรีกระทรวง DES เนี่ย ติดโควิด แล้วตอนนี้ก็เข้ารักษาตัวแล้วนะครับ
อืมใช่ ค่ะ
แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าอ้าวแล้วไทม์ไลน์ล่ะ คุณชัยวุฒิเนี่ย ก่อนหน้านี้ไปช่วยหาเสียงคุณสรันรัตน์ด้วยสิ
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าเป็นผอ.เลือกตั้งอะ
ค่ะ
นะ คุณศิระเจนจาคะก็บอกว่าคุณสรันรัตน์เนี่ยตรวจแล้ว นะผลเป็นลบไม่ติดโควิด ก็ลงพื้นที่หาเสียงได้แต่ก็เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นนะ ในขณะเดียวกันมีรายงานข่าวว่าพลเอกประวิตรก่อนหน้านี้ นะร่วมประชุมกับคุณชัยวุฒิด้วย ที่มูลที่ป่ารอยต่อ
ค่ะ
ที่ลงมติไงขับร้อยเอกธรรมนัสและพวกออกอะนะก็ได้มีการเข้าตรวจหาเชื้อโควิดด้วยเช่นกันนะสำหรับลุงป้อม
ค่ะ
แต่ก็ไม่พบเชื้อ นะแล้วก็มีรายงานด้วยว่าพลเอกประวิตรก็ตรวจอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะ
อืม
ก็ไม่กังวลแล้ววันนี้ก็ยังลงพื้นที่ไปช่วยคุณสรรัตน์หาเสียงที่เราให้ดูไปแล้ววันนี้เห็นไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยังยืนยันติดคนเดียว
ค่ะ
ก็คือคุณชัยวุฒินะส่วนพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยาประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พลังประชารัฐวันนี้ตอบนักข่าวสั้นๆนะ ว่ากรณีข่าวที่มีชื่อท่านเนี่ยจะเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคใหม่
อือฮึ
ท่านบอกว่ายังไม่ทราบเรื่องนี้ ตอนนี้ยังเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐอยู่
ค่ะ
อาจารย์วิษณุเครืองามวันนี้ถูกนักข่าวถามฮะ ว่ากรณีมติขับ 21 สสออกไปแล้วเนี่ยมี1ใน 21 คนขอให้พรรคทบทวนมติ อาจารย์วิษณุก็ กั้นขำไปแล้ววันนี้
ได้กลับได้
นะ ได้นะได้ก็ไม่รู้ว่าเขาเล่นอะไรกันหรือเปล่านะ
<laughs> ค่ะ
ข้อมูลนักข่าวครบหรือไม่ครบก็ไม่รู้
ค่ะ
นะตนเองไม่ทราบเรื่องนี้แต่ในแง่กฎหมายถ้ามีการร้องเรียนมาก็ไปดูนะ
ทำได้
ถ้าพูดไปนี่มันก็จะไม่ครบนะเพราะฉะนั้นก็ให้เขาไปดำเนินการกันเองก็แล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อาจารย์วิษณุ ทีนี้คุณธนกรวังบุญคงชนะโฆษกรัฐบาลวันนี้ยังยืนยันนะครับว่าพลเอกประวิตรก็ดีพลเอกประยุทธ์ก็ดี3 ป.นะไม่มีปัญหาใดๆขัดแย้งกันเลย
ค่ะ
ขออย่าได้ยุยงทำให้แตกแยก แล้วก็มีการบิดเบือนต่างๆยืนยันว่าทำงานร่วมกันเดินหน้าทำงานเพื่อประเทศชาติต่อไป
ค่ะ
ส่วนเรื่องกฎหมายเลือกตั้งที่กำลังจะต้องแก้ให้มันรับกับรัฐธรรมนูญที่แก้ไปแล้วเป็นบัตร2ใบอะนะวันนี้อาจารย์วิษณุบอกว่ากฎหมายลูกไม่ต้องเข้าครม.แล้ว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
กฤษฎีกาพิจารณาแล้ว ชงไปสภาเลย
อืม
นะว่าด้วยการเลือกตั้งนะและพรรคการเมืองไม่ได้เข้าครม.วันนี้และไม่จำเป็นต้องเข้าครม.เสร็จแล้ว กฤษฎีกาเสร็จแล้วไปกกต.เลย
อ๋อคือวันนี้มีข่าวว่ามันจะเข้าครมไง
ใช่
อ่า
อาจารย์วิษณุบอกไม่เข้าและไม่ต้องเข้า
อ๋อ อ๋อ
ไปกกต.เลยแล้วกกต.ก็
ค่ะ
จากนั้นก็เดินหน้าต่อไปสภา
ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้เพราะว่ากกต.ต้องไปทำกระบวนการรับฟังความเห็นไง
อืม
มันยังไม่จบง่ายๆ
ค่ะ
นะ ทีนี้ในที่ประชุมครม.วันนี้มีเกร็ดข้อมูลน่าสนใจ คือในที่ประชุมครม.วันนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายก
ค่ะ
รัฐมนตรีสาธารณสุข ได้นำเสนอกลางที่ประชุมครม.เรื่องการปลดล็อกกัญชาออกจากยาเสพติด
ค่ะ
แล้วขอให้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์สนับสนุนร่างประกาศนะที่จะเข้าคณะกรรมการปปส.วันพรุ่งนี้ 25 มกราคม รายงานข่าวระบุว่าคุณอนุทินเนี่ยกล่าวในที่ประชุมครม.เลยนะว่านี่มันเป็นนโยบายรัฐบาล
อืม
นะเพราะว่าประกาศภูมิใจไทยหาเสียงไว้ก็จริงแต่มันเป็นนโยบายรัฐบาลแล้ว
ค่ะ
ที่ประกาศต่อรัฐสภา รัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรียุติธรรม ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการปปส.เนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าการถอดกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดมันจะขัดกับอนุ ว่าด้วยยาเสพติดให้โทษของสหประชาชาติ คุณอนุทินบอกว่า อนุสัญญาเดี่ยวเนี่ยไม่ได้บังคับว่าต้องให้กัญชาเป็นยาเสพติดแต่บอกว่ามันต้องมีมาตรการควบคุมซึ่งสาธารณสุขจะเสนอร่างพรบพืชกัญชาพืชกัญชง เป็นมาตรการควบคุมการผลิตและการใช้กัญชาออกมาอีกอันนึง
อืม
แต่ให้มันปลดออกมาจากการเป็นยาเสพติดก่อนเพราะชาวบ้านโดนจับอยู่
ค่ะ
นะแล้วปรากฏว่า พลเอกประยุทธ์ได้กล่าวในที่ประชุมเรื่องอนุสัญญาเดี่ยวเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งเอาไว้ก่อน ขอให้ทำเรื่องกัญชาให้สำเร็จตามนโยบายรัฐบาล
อื
อันนี้เป็นรายงานข่าวหลายสำนักตรงกันนะ
ม ค่ะ